สวัสดีค่ะ Family Channel พาเข้าสวนอีกแล้ว หลังจากไม่ได้ลงคลิปหลายสัปดาห์เลยนะคะ มาอัปเดตกันหน่อยตอนนี้เป็นไง ตอนนี้ไม้เต็มสวนเลยนะคะ ไม้ด่างเริ่ม เงียบๆ เราก็เลยปลูกไว้ให้โต ช้างต้นนี้โตแล้วนะคะ ขยายพันธุ์กันต่อนะคะ เดี๋ยวพาชมสวนแล้วกันนะคะ วันนี้ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้พับพึงด่างนะคะ แบ็คโคลอน มาตั้งแม่นะคะ ส่วนมาก มีช้าง มีโอกิเล็กๆนะคะ มีโอกิเล็กเพิ่งแยกจากแม่มานะคะ อันนั้นเราขยายเลมอนลามแล้วก็ แบ็กเมจิกตัวกายนะคะ กระดาษด่าง เพชรเจ็ดสี ตัวนี้เป็นดำด่าง ดำลุ้นด่างนะคะ ดำลุ้นด่างนะคะ อันนั้นเราขยายไอ้ แบ็กเมจิกตัวกายนะคะ แล้วก็เลมอนลามออกไป ช่วงนี้ไม้ด่างจะเงียบเราก็ถือโอกาสช่วงนี้ขยายพันธุ์เลยนะคะ ตั้งแม่กันยาวๆเลยค่ะ ใครมองหาไม้ด่างตัวไหนมาที่สวนได้นะคะ สวนอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ ตัวนี้แบ็กเมจิกตัวกายนะคะ กายสวยมากเลย ตัวนี้เป็นไวท์ลาวา เสน่ห์จันทร์ ตัวกายนะคะ ต้นใหญ่มาก ต้นนี้ต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ ตัวนี้เลมอนลามยักษ์ของเราตัวใหญ่มาก มองทุกวัน ฟาโล ทำไม้ด่างมา 5-6 เดือนนะคะ ไม้เริ่มสวยมาก รักทุกต้น ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะ เพราะว่าไปเปิดร้านทำผมแล้ว แต่ยังไงจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ไม่ลงไม้ด่างก็จะลงท่องเที่ยวหรือว่าลงงานที่ร้านนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่อง Family Channel ด้วยนะคะ อาจจะเงียบหายไปนะคะ แต่จะพยายามลงให้ได้อาทิตย์ละคลิป2คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจช่อง Family Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ